เมื่อใบกล้วยแห้งหน้าผีหรือหน้าคน เจอพายุลมแรงนะครับวันนี้ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้างนอกพายุมานะ คือตรงนั้นหน้าเหมือนผู้ชายนะ มีตา มีจมูก มีปากนะครับ เป็นใบกล้วยแห้งที่แปลกมาก ใครเกิดมาเคยมีใบกล้วยแห้งเป็นหน้าคนบ้างไหม ผมเห็นตอนแรกผมก็โอ้ เป็นไปได้ไงเนี่ย เดี๋ยวให้ดูรอบๆนี่ แหมเป็นต้นกล้วยข้างบ้านผมเองอะนะ พายุลมแรงมากเลย เดี๋ยวจะดูว่าจะหลุดปลิวไปเปล่านะครับ แต่ใบกล้วยนี่กว่ามันจะเหี่ยวกว่าจะสลายนี่มันนานนะ นานอยู่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเทียบเทียบกับใบไม้อื่นๆจะย่อยสลายเร็วไหม แต่ใบกล้วยนี่มันเหมือนมันจะเหนียวเหนียวฝนตกแล้ว ใบกล้วยเริ่มเปียกน้ำนะครับ ก็ผมเห็นครั้งแรกผมก็ตะลึงนิดหน่อยว่าเฮ้ยหน้าเหมือนคนเลย แล้วก็คิดไปได้ว่ามันเป็นความบังเอิญหรือ หรือเป็นอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งลึกลับหรือเปล่าเกี่ยวกับจิตวิญญาณไหม เออ ถ้าจะคิดก็คิดได้ แต่ถ้าไม่คิดก็โอ้ เป็นเรื่องปกติของธรรมชาตินะครับ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น เมื่อวานนี้ก็มี เอฟ ซี ในไลฟ์ต่อตอ นะครับ คุณธนวัฒน์ก็บอกว่าคุณโชคผมผม เป็นผู้จัดไลฟ์ต่อต่อช่องเล่าเรื่องผีนะ ดึกดึกทุกคืนนะครับแทบทุกคืนเขาบอกว่าให้มายืนส่องที่หน้าต่างสิตอนนั้นประมาณตีสองได้ ดูซิว่ามีผีมายืนไหม <laughs> ผมว่าโอ้พอดีว่าเมื่อวานนี้ไปส่องผีมาเป็นเกือบชั่วโมง ไปมีคนให้ทำภารกิจขอหวยก็เหนื่อยครับก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอตัว วันนี้ขอตัวก่อนยังไม่สะดวกเหนื่อย ขอคุยเรื่องอื่นๆนั่งพักก่อนนะประมาณนี้นะเพราะว่าเวลาไปทำภารกิจก็ลุ้นนะครับลุ้นจะเจอผีไหมจะเจออะไรไหมยิงตอนดึกๆนะ อ่ะให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับช่อง Richok สวัสดีครับ